สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามารู้จักกับชวนชมของพี่วินะคะ มีทั้งด่างและก็ไม่ด่างนะคะ นี่ค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นปูดบวมออกมาอย่างนี้ปูดโป่งออกมาอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าโขดนะคะ นี่ค่ะเขาเป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายนะคะ และเขาก็มีความ อะเมซิ่ง ในตัวน่าทึ่งสุดๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาเป็นไม้ดอกที่มีไม้ดอก ไม้ประดับที่มีสีสันสวยงามไล่เฉดสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกซ้อนดอกไม่ซ้อนนะคะ เขาจะมีกลีบห้ากลีบนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะไล่เฉดสีของเขานะคะ สีสันสดสวยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ ปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ อึดทนมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบมนรูปไข่ค่ะ ลำต้นจะเป็นสี เขียวอมเทานะคะ ใบก็เช่นกันค่ะ นี่ค่ะ <coughs> อันนี้พันธุ์จะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ นี่ อ่า ต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขามักจะออกดอกดกมาก ค่ะ ดอกเขาจะคล้ายกรวยนะคะ เชื่อมกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่จินตนาการนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ที่พี่วิบอกว่า Amazing จริงๆ เนื่องจากเพื่อนๆเห็นแผลเขาไหมคะ เราสามารถ ตัดตกแต่งรากเขา รากฝอยรากใหญ่ เอ่อ กิ่งก้าน กิ่งก้าน เห็นเพื่อนๆเห็นกิ่งนี้ไหมคะ นี่ค่ะ เราสามารถตัดกิ่ง ดัดกิ่ง ผสมเกสร เนี่ยค่ะ ต้นเดียวนี่ คือทำได้หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่ให้พี่วิบอกว่า Amazing ไม้ประดับ Amazing ได้ยังไงค่ะ ดอกก็ดกสีสันสวยงามค่ะ และที่สำคัญดัดกิ่งด้วย เพื่อนๆเห็นพี่วิ นี่นะคะ ผูกเชือกไว้คือพี่วิจะ ให้เขาเป็นพุ่มเตี้ยค่ะ จะไม่ให้เขาชะรูดขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรอยที่พี่วิตัด กิ่งที่พี่วิไม่ต้องการนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของเรานะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ตามใจ เอ่อ เอาอย่างที่ใจเราอยากจะทำเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้นะคะ อันดับแรกเลยเพื่อนๆปลูกไว้นะคะ แล้วก็ เรียกว่า ปลูกลืมเลยค่ะ เพื่อนๆสักระยะหนึ่งนะคะ ใช้เวลาพอสมควร เพื่อนๆก็จะได้โขดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตอนแรกได้มาเราก็ ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เมื่อเพื่อนเพื่อนพอใจในระยะเวลาที่เราทิ้งไว้แล้วเราก็เปลี่ยนกระถางยกโขดให้เขา แล้วเขาก็จะมีรากฝอยอย่างนี้เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็นำไปล้างน้ำนะ แล้วก็ดูสวดทรงองค์เอวเขา ว่าเราต้องการแบบไหน เพื่อนๆก็ตัดตกแต่งได้เลยค่ะ ตามที่เพื่อนๆอยากได้เลย นะคะ ต้นนี้ก็จะมีปัญหานะคะ พี่วิเคยทำคลิปไว้ว่าเจอ ชวนชมแบบนี้ให้รีบช่วยเลยค่ะ ถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูที่ ย้อนไปดูที่ คลิปเต็มได้นะคะ วิธีช่วยเขาค่ะ นี่เขาจะเป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ จะเป็นสี ชมพู ขอบขาวค่ะ ชมพูขอบขาวนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นสีแดงค่ะ สีแดงสวยงามนะคะ แล้วต้นนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเล็กต้นอวบเลยนะคะ นี่เป็นต้น ฮอลแลนด์สีม่วง นี่ฮอลแลนด์สี แดง ฮอลแลนด์ชมพูขอบขาว นี่จะเป็นฮอลแลนด์สีชมพูแจ๋นเลยค่ะ แจ๋นแหลนเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็มีปัญหาค่ะ ถ้าเรารับมาเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อที่จะสำรวจรากเขาด้วยว่าเขามีปัญหาอะไรไหม ถ้าเราเจอตอนนั้นเราก็จะช่วยเหลือเขาทันค่ะ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมคะ พี่วิตัดไปแล้ว แล้วพี่วิก็ มีวิธีช่วยเขาเนี่ยค่ะ ก็ใช้ปูน ก่อสร้างนี่แหละค่ะ ช่วยแผลเขาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยพี่วิบอกว่ามหัศจรรย์จริงๆ เพราะว่าเราตัดของเขาแผลใหญ่มากนะคะ แล้วเขาก็จะมีรากงอกมาค่ะ นี่นะคะ เขาจะซ่อมแซมตัวเองได้ดีมากเลย ข้างๆเขาก็จะมีแผลเห็นไหมคะ ตัดจะเต็มแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ความมหัศจรรย์ของเขา เขาจะมีรูปร่าง เหมือนคล้ายๆรากโสมอะค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ แต่ละต้นเขาก็จะมีรูปร่างทรวดทรงองค์เอวจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกันนะคะ รูปนี้เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นว่าเป็นยังไงคะ พี่วิว่าเขาเหมือน นก เพนกวินนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เขาจะมีรูปทรงที่ ไม่เหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ความมหัศจรรย์ อะเมซิ่ง ที่พี่วิว่านะคะ ดอกของเขาก็สวยงาม นะคะ แต่ละต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็มีปัญหานะคะ คือเขาปลูกสวยอึดทน แต่เขาก็มีปัญหาของเขาอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ ต้นนี้นะคะ พี่วิให้ดูแผลเขา ตอนแรกนี่ เขาแผลเขา เอ่อ เขากัดลึกเข้าไปถึงตรงกลางเลยค่ะ พี่วิตัดเข้าไปถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ความมหัศจรรย์ของเขาในการซ่อมตัวของเขาอะค่ะ เขาก็ เต็มเป็นลำต้นที่สมบูรณ์ได้นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ แผลของเขาเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันก็ทำให้มีศิลปะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ เขาเป็นไม้ที่ปลูกง่าย อึดทนทุกสภาพอากาศเลยนะคะ แต่เขาไม่ชอบน้ำขังในกระถางนะคะ เพื่อนๆ อึดทน ไม่ได้รดน้ำก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆ แต่ไม่ชอบน้ำขัง คือก็ชอบน้ำอยู่ รดน้ำก็ได้ ไม่รดน้ำก็ได้ แต่ไม่ให้น้ำขังที่กระถางนะคะ คือการที่เราจะเช็คว่า น้ำกระถางเรา ขังไหมก็คือใช้น้ำราดลงไปเลยค่ะ ลดลงให้ชุ่มๆ ถ้าเราเห็นน้ำไหลลงกระถางก็คือการระบายน้ำที่ดี ไม่ขังนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูอีก นี่ค่ะ โขดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นที่มาของ เอ่อ อี พี หนึ่งนะคะ ที่พี่วิทำคลิปไว้คือ ปลูกลืม ปลูกลืมนะคะ ชวนชม ปลูกลืม แล้วได้โขด อย่างแบบแปลกใจมาก ประหลาดใจมากกับทรวดทรงของเขานะคะ นี่ค่ะ เราจะได้ คือตอนที่เรารับมาเลี้ยงตอนแรกๆนะคะ เราจะยังไม่เห็นโขดเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเราจะมาเห็นตอนที่เราเปลี่ยนกระถางยกโขดขึ้นเพราะส่วนที่เราไม่เห็นก็คือเขาจะอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่ที่เราเลี้ยงเลี้ยงไปนะคะก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะคะพอนั้นเรายกกระถางเปลี่ยนกระถางเราก็จะเห็นส่วนที่อยู่ใต้ดินค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้นะคะยิ่งมหัศจรรย์ใจใหญ่เลยค่ะคือเนี่ยค่ะพี่วิตัดตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะดูเห็นเลยค่ะว่าอันนี้จะเป็นเขาจะดู แก่แล้วนะคะอันนี้แต่อันนี้เป็นใหม่ที่เพิ่งงอกมาใหม่ๆนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมีทรวดทรง แล้วแต่จินตนาการของเรานะคะเนี่ยค่ะตัดตกแต่งรากได้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะกิ่งเราก็ตัดได้แล้วเขาก็สามารถเต็ม เติมเต็มขึ้นมาจนได้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นบางอันก็ยังไม่สนิทดีนะคะ ต้องใช้เวลาให้เขานิดนึงค่ะ ก็เวลาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะพอประมาณพอประมาณค่ะ เพื่อนๆถ้าใครยังไม่มีอยากจะลองเลี้ยงก็สักต้นสองต้นลองดูนะคะ ถ้าเป็นต้นที่เขาปลูกด้วยฝักยิ่งดีค่ะเพราะว่าโขดของเขาจะอ้วน เลยค่ะอันนั้นจะใช้เมล็ดเพาะนะคะ เราจะใช้กิ่งชำก็ได้ค่ะแต่ก็จะ โขดของเขาก็จะสวยสู้กับ ใช้เมล็ดเพาะไม่ได้นะคะ แต่ก็อึดทนได้หมด การอึดทนของเขาเขาจนได้รับฉายานะคะว่า กุหลาบทะเลค่ะกุหลาบทะเลทรายเลยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะอึดทนทุกสภาพ นี่ค่ะเป็นรอยที่พี่วิตัดแต่งนะคะ นี่ค่ะเขาก็เริ่มดีแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะเพื่อนๆแผลใหญ่นะคะต้องใช้ มีดแบบคมกริบเลยนะคะแล้วก็ใช้ ปูนแดง หรือปูนซีเมนต์ก็ได้นะคะปิดแผลเขา ค่ะ มาต้นนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เดี๋ยวพี่วิให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะก็จินตนาการของเรานะคะตอนแรกเขาก็ยังจะเป็น รากหรือโขดเล็กๆนะคะ ยังจะไม่อ้วนเนี่ยตอนนี้เขาใหญ่แล้วนะคะ ตอนแรกก็จะเป็นเล็กๆขดไปขดมานะคะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ทีนี้เราจะมีตอนยกโขดเปลี่ยนกระถางให้เขาเราต้องการจะดัดเขาก็ใช้กระถางนะคะ อยู่ที่เราเลยค่ะเราจะดัดเขาแบบไหนนะคะ พี่วิใช้กระถางเพื่อที่จะ จัดทรวดทรงองค์เอวเขานะคะ แล้วก็เอาตรงที่เรายกโขดขึ้นมาลงตรงนี้ก็หนึ่งในสี่ส่วนสี่อยู่ข้างบนนะคะ ส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างล่างก็ ลงไปไม่ลึกนะคะ ในกระถางที่เราเปลี่ยนใหม่ที่เราปลูกก็คือรองก้นด้วย กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวก่อนจะใช้นะคะ เพื่อนๆต้องแช่น้ำก่อนนะคะ อย่างน้อยสามวันนะคะ แล้วก็ เอากาบมะพร้าวสับ สับประมาณนี้นะคะ ผสมกับดินนะคะ ผสมกับดินแล้วก็ผสมปุ๋ยสามเดือนครั้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ การบำรุงของเขาก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ ใช้ปุ๋ยสามเดือนครั้งใส่ให้เขานะคะ นี่ค่ะ แล้วเขาก็จะเริ่ม โตขึ้นนะคะ เพื่อนๆดูรอยที่พี่วิตัดสิคะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มสมานกันเนี่ยค่ะ มหัศจรรย์มากเลยค่ะเนี่ย เขาซ่อมตัวเองจนดูเป็นเนี่ยค่ะ สักระยะหนึ่งก็น่าจะแบบแผลเขาน่าจะหายที่เป็นเป็นเศษเศษไม้ที่เป็นรอยที่เราตัดอะค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะหลุดออกแล้วก็เป็นแบบ เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นการ อะเมซิ่ง จริงๆเลยนะคะ เป็นไม้ที่แบบ อะเมซิ่ง โดยแบบดอกก็สวยดก ตัดกิ่งก้านดัด ดัดได้เหมือนบอนไซ นะคะ รากหรือโขดของเขาก็ตัดแต่งได้ ไม่ว่ารากเล็กหรือรากใหญ่ อย่างแบบอย่างนี้ค่ะ ใหญ่อย่างนี้ก็เขาก็ไม่มีปัญหานะคะ เนี่ยค่ะ สำคัญสุดคือช่วงตอนไหนที่มีฝนตกนะคะ เพื่อนๆต้องคอยมาดูหมั่นมาดูสำรวจเขานิดนึงค่ะ ถ้าเกิดปัญหาอะไรเราก็จะได้ช่วยเขาทันนะคะ อาการของเขาถ้ามีปัญหาใบเขาก็จะเหลืองค่ะ เพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะว่าใบเขาเริ่มเหลือง แต่บางทีใบเริ่มเหลืองบางบางครั้งก็อาจจะโดนแบบเจาะลึก แผลเขาลึกไปข้างในแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ กว่าจะรู้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่วิจะขึ้นรูปให้ดูก่อนหน้านั้นนะคะ ที่มีปลูกลืมนะคะ แล้วก็ได้โขดมหัศจรรย์ใจอย่างนี้มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเห็นร่องรอยแผลที่พี่วิตัด แต่งเขานะคะ ตอนแรกเขาก็เป็นรูปทรงอีกแบบหนึ่งก็สวยไปอีกแบบ เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่เราไม่ตัดก็ได้ หรือเราจะตัดแต่งก็ ไม่มีปัญหาไม่ติดนะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะสมานตัวของเขาได้ดีมากเลย นะคะ ใช้เวลาพอประมาณนะคะ ใช้เวลา ให้เวลาเขาได้เยียวยาตัวเองด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เป็นร่องรอยที่เราตัดแต่เขาก็จะมี ก็จะมีแต่กิ่งเติม เอ่อ เขาเรียกว่าเติมเต็ม ให้ดูต้นสมบูรณ์สวยงามนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราอยากจะยกโขดสวยๆอย่างนี้เราก็เอาลงดินไม่ต้องเยอะ นี่ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ตอนนี้เขาอ้วนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกนะคะ เขาจะเล็กๆค่ะ เดี๋ยวพี่วิก็เอาลงปลายนิดนึงนะคะ เพื่อที่เขาล่อราก เอ่อ เพื่อให้มีรากฝอยมาหล่อเลี้ยงตรงนี้จะได้อ้วนๆขึ้นนะคะ รูปทรงเขาก็จะได้เห็นสมบูรณ์ขึ้นเนี่ยค่ะ เป็นเสน่ห์ ชวนชมในความเชื่อของคนไทยก็คือชื่อชวนชม เป็นชื่อที่มีความไพเราะและก็เป็นสิริมงคลด้วยค่ะ ค่ะ ชาวจีนก็มีให้ฉายาของเขาเหมือนกันนะคะว่า ปู้กุ้ยฮวย ซึ่งมีความหมายแปลว่า ดอกไม้แห่งความร่ำรวยค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ ไม่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ นี่แนะนำเลยค่ะ ปลูกไม้ประดับชวนชมไว้สักต้น สองต้นได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่าย อึดทน ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ถึงมีปัญหาเราก็แก้ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราซ่อมเขาได้แล้วเขาก็ซ่อมตัวเองได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่วิด้วยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะคะ ต้นไม้ประดับนี้มีพิษนะคะเพื่อนๆ ยางเขามีพิษค่ะ เสริมนิดนึงนะคะ ยางเขามีพิษนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ ใส่ถุงมือ เอ่อ บาง บางท่านอาจจะไวต่อยางไม้นะคะ แพ้ยางไม้นะคะ ก็จะมีอาการคันบวม ผดผื่นหรืออาจจะผิวไหม้หรือพุพองได้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่วิทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้พี่วิด้วย